สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับศักดิ์พัฒนาครับ พามาดูรถเกี่ยวศักดิ์ โอ้โห รูปลักษณ์ โฉมใหม่ครับล้ำสมัยมาก KMD ปีหกเจ็ด นี่ดูครับ สลักปีไว้แบบนี้เลย ดูไฟตาเขาครับ อย่างเท่อะ โอ้โหดูครับ ปรับระดับ เนี่ยมีหมดเลยนะ นี่ครับ รับหนึ่งรับสองโอ้โห สุดยอดเลยอันนี้ก็เป็นรูๆครับ ดูชุด control ครับ เป็น เนี่ยแถมเป็นหัวไทเททั้งหมดเลยนะ แท้งบรรจุข้าว ลอกเลียนแบบต้องชดใช้ค่าเสียหาย KMD ปีหกเจ็ด ดูตัวนี้ มีน็อตแบบ เนี่ยสองข้างเลย ทางลมอยู่ตรงนี้ครับสายลม ทางน้ำมัน ลอกเลียนแบบต้องชดใช้ค่าเสียหาย อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส เอส สองร้อย ตัวน้อยๆเองนะ control เยอะมากเลยครับข้างบนเนี่ย คันนี้เล็กมากครับนะเห็นตัวจริงแล้วเล็กครับ